บทที่15มงคลจกักรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชัยสิทธิมหิททิมาหาภุนาวปริมิตักกุญญาทิระิตาระส,สัสัพพันตารายะนิวารณะสัมมัทธะภวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะพทวติมสัมมหาปุริสักลัขณา,านุภาเวนะอาศียตยานุ พยัญชนานุภาณะอจุตระสะตะมังคะลานุภาเวนะฉัพพ well. well. ันะรังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปาปารมิตานุภาเวนะทัสสะปารมัทปาระมิตานุภาเวนะสีละสะมะทิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะ ุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยะธรรมานุภาเวนะตตุราสิติสหัสสะธรรมขันทานุภาเวนะะวโรกุตระธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิตะมัคานุภาเวนะอัฏฐะมาปฏิยานุภาเวนะภาพละปิญญาณุภาเวนะระตุสัจจ ยานุภาเวนะทัสสะภะระยานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาเบปหานุภาเวนะสัพพะปริกานุภาเวนะรัตนัสตัญสัมปะนานุภาเวนะตุยหังสัพพะโรคะโสุปัปะวะทุกขโทมะนัสุปายาสวาวินัสตุสัพพะอันตรายาปิวินัสตุสัพ ชันตุทีคารุตาตุยหังโหงตุสตวสะวัศทีเวนะสัมังคิโปโหตุสัพพาอากาสัปภะตะวะนะภูมิหังคามะหะสม,มุทาอารักขกาเทวตาสัทธาปุเหอะนุรักหันตุเพวตุสัพพมังขลังรักกันตุสัพพเท,ทวตาสัพพาทานภาเวนัสทาโสธี พวันตุเตพระวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสาสวดทีพระวันตุเตพระวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสถาสวดทีพระวันตุเตน,น,นักขตะยขตานังปะปะค่ะนิวารณาภริตตสังภาเวนะ สารุภาเวนะอันตวาเตสังปัทโธยนักขตญาขะปูตานังปาปะคัมหะนิวารณาคริตัาสารุภาเวนะอันตวาเตสังอุปัทโธยคลิปถัดไปบทที่16และบทที่17